ศรัทธาวาจาสิทธิ์ หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา สอนธรรมะ ช่างเขาช่างมัน หลวงพ่อกบท่านชอบสอนปริศนาธรรมให้ลูกศิษย์และคนใกล้ชิดไปขบคิดกันเอาเอง อย่างเช่นวันหนึ่ง ท่านหยิบเขาควายและหัวมันมาชั่งกิโล แล้วนั่งมองซ้ายมองขวา หยิบแล้วหยิบอีกอยู่อย่างนั้น จนลูกศิษย์เห็นแล้วเข้ามาถาม หลวงพ่อทำอะไร ท่านก็ตอบว่า กูกำลังชั่งเขา ชั่งมันอยู่นะเว้ย อย่ามากวนใจ ลูกศิษย์ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่า นี่ท่านกำลังสอนธรรมะพวกเราอยู่แน่ๆ โดยการกระทำของท่านน่าจะหมายถึงการให้รู้จักปล่อยวางเดินทางตามสายกลาง ไม่ยึดติดด้านใดด้านหนึ่ง เพราะเป็นตัวถ่วงในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน และการพิจารณาลดละกิเลสนั่นเอง อัศจรรย์ละสังขารไปแล้วยังปรากฏกายได้ เรื่องนี้ได้รับการถ่ายทอดมาจากแม่ชีคนหนึ่ง ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว บนวัดปฐมเทศนาอรัญวาสี อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ราวก่อนเข้าพรรษาปีพ.ศ. 2521 สมัยนั้น หลวงพ่อชิ้นเจ้าอาวาสยังไม่มรณภาพ ทางวัดได้จัดงานขึ้น โดยมีคณะศิษย์เก่าและศิษย์ใหม่หลายพันคน มาร่วมงานแน่นขนาดศาลาหลังใหญ่บนเขาพลอย ระหว่างมีพิธีสวด เพื่อถวายจตุปัจจัยทยทาน แด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แม่ชีปวดท้องจึงไปเข้าห้องน้ำที่ศาลาเล็กด้านหลังศาลาใหญ่ พอเสร็จธุระออกมา เห็นพระภิกษุชรา นั่งห่มจีวรเก่า อยู่บนโต๊ะไม้หินอ่อนข้างศาลาหนึ่งรูป แม่ชีถามว่า หลวงพ่อเจ้าคะ นิมนต์ไปศาลาหลังใหญ่ดีกว่าเจ้าค่ะ แต่ภิกษุชราไม่ไป เพียงบอกว่าข้ามาดูเฉยๆ ว่างานเรียบร้อยดีไหม เดี๋ยวก็ไปแล้ว แม่ชีก็ไม่คิดอะไร ทิ้งให้ท่านนั่งอยู่รูปเดียว รีบเข้ามาไปทำพิธีต่อในศาลาใหญ่จนเสร็จพิธี ออกมามองหาพระภิกษุชราก็ไม่เห็นแล้ว ถามใครก็ไม่มีใครรู้ จนแม่ชีด้วยกันถามว่า หาใครอยู่หรือ จึงเล่าเรื่องราวให้ฟังสร้างความสงสัยให้กับทุกคน ว่าภิกษุชรามาจากไหน จนกระทั่งแม่ชีเหลือไปเห็นรูปถ่ายของหลวงพ่อกบ ประดิษฐานที่โต๊ะหมู่บูชาถึงกับเข่าอ่อนยืนยันว่าพระภิกษุชราที่ตามหากันอยู่ก็คือพระในรูปนั่นเองพอหลวงพ่อชิ้นทราบเรื่องเข้าก็หัวร่อบอกว่าหลวงพ่อเขาสาริกาท่านเป็นห่วงลูกศิษย์และแวะมาดูไม่มีอะไรหรอกวันหลังเดี๋ยวท่านก็มาใหม่เรื่องปาฏิหาริย์นี้ถูกเล่าขานในหมู่ลูกศิษย์สมัยนั้นมากจนหลวงพ่อชิ้นต้องเฉลยว่า ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะหลวงพ่อกบท่านเป็นพระอภิญญา มีกายและจิตเป็นทิพย์สามารถไปไหนมาไหนได้ทั้งสามโลก ไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์โลกสวรรค์หรือโลกนรก แม้สังขารหรือกายเนื้อท่านจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้วแต่จิตยังสำแดงอิทธิฤทธิ์ได้ จึงปรากฏกายให้เห็น เหมือนหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดฝั่งธนบุรี คนหมดตัวกลายเป็นเศรษฐี วันหนึ่งท่านเห็นลูกศิษย์ของท่านกำลังนั่งทุกข์ใจเพราะมีปัญหาทางครอบครัว ทำกิจการขาดทุนสิ้นเนื้อประดานตัวหนี้สินท่วมหัว ท่านก็พูดว่า เฮ้ย มึงจะเป็นอะไรกันนักหนาวะอีแค่หมดตัวแค่นี้ไม่ทำให้มึงถึงตายดอก เงินทองมันของนอกกาย ไม่ตายก็หาใหม่ได้ ถือว่าเป็นเวรกรรมก็แล้วกัน กูแนะนำให้มึง ขึ้นไปทำมาหากินแถวภาคเหนือแล้วจะรวย สิ้นคำหลวงพ่อท่านก็หันหลังไปนั่งท่องคำว่า ทองหนึ่งทองหนึ่งต่อไม่พูดอะไรอีกเลยลูกศิษย์คนดังกล่าวพอได้ฟัง ก็ก้มกราบแทบเท้าท่าน ขอตัวกลับบ้าน ไปปรึกษาครอบครัวแล้วตัดสินใจขายบ้านและที่ดินย้ายไปปักหลักค้าขายที่เชียงใหม่ เวลาผ่านไป1 ปีเหลือเชื่อชดใช้หนี้สินได้หมดและกิจการเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นพ่อเลี้ยงเมืองเหนือหลังกิจการเข้าที่เข้าทางแล้ว ลูกศิษย์ก็พาครอบครัวมากราบท่านที่วัดเขาสาริกา โดยถือฉลอมใส่ลำไยลิ้นจี่ มาถวายท่านพลุงพรังไปหมด หลวงพ่อกบเหลือบเห็นเข้า ก็หัวร่อบอกว่าอ้าวไอ้พ่อเลี้ยงเมืองเหนือมันมาหากูอะ อ้าว ใครอยากกินลำไยลิ้นจี่ เอาไปแบ่งกัน เหลือให้กู 2 ถึง 3 ลูกก็พอ ปรากฏว่า หวยงวดนั้นออกรางวัลเลขท้าย 23 เป็นที่อัศจรรย์ฮือฮาในยุคนั้น อีทอง ชาติที่แล้วมึงเป็นพี่กู คำกล่าวขององค์หลวงพ่อเขาสาริกาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ปู่สละท่านได้ไปกราบ เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ปู่สละไปกับพี่สาวท่าน เมื่อไปถึงก็กราบยังไม่ได้พูดอะไร หลวงพ่อก็พูดขึ้นว่า อีทอง ชาติที่แล้วมึงเป็นพี่กูอะ ต่างก็ตกใจว่า หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรว่าชื่ออีทอง ทั้งที่ได้เห็นกันเป็นเพียงครั้งเดียว และเป็นเพียงครั้งแรก สมัยนั้นท่านดังไม่ใช่เพราะว่าท่านทำตัวแปลก แต่ดังเพราะท่านรู้ว่าใครจะมามาจากไหน คนที่มามีเรื่องอะไร คนที่มาคิดอะไร ท่านจะกล่าวทักไป จึงเป็นเรื่องแปลกพอสมควร ทั้งการปฏิบัติก็เคร่งครัด ยากที่จะหาผู้มาเทียบท่านได้ ที่มาของชื่อหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา ตำนานเล่าขานหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา พระเถราจารย์ผู้มีตบะบารมีแก่กล้าแห่งเมืองลพบุรี หลวงพ่อกบเป็นใครมาจากไหน เป็นลูกเต้าเหล่าใคร ไม่มีใครรู้แน่ชัด เพราะท่านไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟัง แม้แต่คนเดียว ใครถามมักตอบเพียงว่า กูไม่มีอดีต กูมีแต่ปัจจุบันและอนาคต และหากใครถามถึงอายุ ท่านจะบอกว่า กูจำไม่ได้ แล้วไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย คนใกล้ชิดท่าน และคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเขาสาริกาเล่าว่า หลวงพ่อกบน่าจะเป็นพระธุดงค์ ท่านมีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว คาดว่าน่าจะมีเชื้อสายจีน ท่านเดินทางเท้าเปล่ามาจากไหนไม่มีใครเห็น แต่มีข่าวลือว่ามาจากทางแม่น้ำน้อย หรือทางทิศตะวันตกของอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี มีท่าทีประหลาดไม่เหมือนพระทั่วไป ชาวบ้านจะพบครั้งแรกในสภาพนุ่งห่มจีวรเก่าคร่ำครึ แบกไม้คานหาบกระบุงเปล่าไว้บนบ่าสองใบ เดินผ่านมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ชาวบ้านร้องทักว่าหลวงพ่อหาบกระบุงเปล่าไปทำไม ท่านก็พูดว่ากูหาบมาใส่เงินใส่ทองเว้ย ว่าแล้วก็เดินดุ่มๆเข้าไปในพำนัก ในวัดสาริกาหมู่6 ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งสมัยนั้น เป็นวัดเก่าๆ เกือบจะเป็นวัดร้าง ราวปีพ.ศ.
2430 หลวงพ่อกบมาถึงวัดเขาสาริกาไม่พูดจากับใคร นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา เจริญวิปัสสนากับมัตฐานอย่างเดียว ไม่ทำความรู้จักกับใครทั้งนั้น แม้พระภิกษุด้วยกันในวัดก็ไม่เคยพูดด้วย ท่านฉันภัตตาหารแต่น้อย ข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย ก็โกยมากองรวมกัน โยนให้สุนัขและแมวกินเป็นประจำ ใครนำเงินทองมาถวาย ก็โยนเข้ากองไฟหมดเกลี้ยง ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว แรกๆหลวงพ่อกบนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในวัดเขาสาริกา ตากแดดตากฝนอยู่เพียงลำพัง ชาวบ้านสงสาร ปลูกเพิงพักหลังคามุงแฝกหลังเล็กๆ ให้พอหลบแดดหลบฝน ท่านก็ไม่ว่า หรือทักท้วงอะไร ยอมขึ้นไปพำนักในเพิงพักโดยดี นานหลายปีที่หลวงพ่อกบนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาเพียงรูปเดียวอยู่อย่างนั้น ก็เริ่มมีคนต่างถิ่นและคนแปลกหน้า เดินทางมากราบไหว้ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์เราเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานที่วัดเขาสาริกามากขึ้นทุกที สร้างความแปลกใจให้ชาวบ้านและพระในวัด เพราะท่านไม่เคยออกจากวัดไปไหน สอบถามทุกคนจะตอบว่า เคยใส่บาตรกับท่าน รู้สึกศรัทธา แล้วก็เลยมาหา บางคนมาจากเชียงใหม่ กรุงเทพ สุราษฎร์ธานี หรือภูเก็ตก็มี ไม่เว้นแม้สงขลา ยะลา ปัตตานี ยิ่งทำให้ชาวบ้านกังขามากขึ้น ซึ่งนับวันผู้คนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ท่านก็ไม่ค่อยพูดกับใครเหมือนเดิม ยกเว้นลูกศิษย์ใกล้ชิดไม่กี่คน ต่อมาเพิงหลังคามุมแฝกของท่าน พอผุพังลง ลูกศิษย์และชาวบ้านที่ศรัทธารวบรวมเงินบริจาคสร้างกุฏิไม้ถวายหนึ่งหลัง มีขนาดกว้างขวางกว่าเดิม ใช้เป็นที่พำนักของหลวงพ่อและลูกศิษย์ที่อยู่ไกล เพื่อเดินทางมาหาหลวงพ่อจะได้ไม่ลำบากเรื่องที่นอน นับวันวัดเขาสาริกาจะกลายเป็นศูนย์รวมผู้ศรัทธาในหลวงพ่อ ทำให้ถูกทางการสมัยนั้นจับตามองหลวงพ่อ กล่าวหาว่าเป็นแหล่งมั่วสุมผู้คน พ.ศ. 2450 ทางการส่งเจ้าหน้าที่มาสอบถามและตรวจสอบ แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย พบเพียงผู้คนมาปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นที่ซ่องสุมผู้คน ทางการจึงกลับไป ต่อมามีคณะผู้ใหญ่เดินทางมาหาหลวงพ่อกบอีกครั้งเพื่อสอบสวนประวัติความเป็นมา เนื่องจากกลัวเป็นพวกลัทธิใหม่หรือพวกนอกรีต เพราะหลวงพ่อมีพฤติกรรมแปลกๆค่อนข้างประหลาดไม่เหมือนพระทั่วไป แต่ท่านก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นใคร และใครเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ จึงมีการทดสอบความรู้เรื่องธรรมะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะถามเรื่องอะไร ในพระไตรปิฎกเล่มไหนหน้าอะไรหัวข้อเท่าไหร่ หลวงพ่อกบตอบได้ทั้งหมด และได้ถามตอบกลับไปว่า หัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไร ปรากฏว่าไม่มีใคร หรือพระเถระผู้ใหญ่ตอบได้แม้แต่รูปเดียว เงียบกันทั้งหมด ท่านจึงได้เฉลยว่า หัวใจของพระพุทธศาสนานั้นก็คือ ศีลสมาธิปัญญาเพราะเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ หลวงพ่อกบมรณภาพและสังขารในวันที่ 17 ธันวาคม 2497 ท่ามกลางความโศกเศร้าของศิษยานุศิษย์ทั่วหน้า และน่าแปลกใจ ที่เช้าวันถัดไปคือวันที่ 18 ธันวาคม 2497 หลวงพ่อโอภาสีเดินทางมาที่วัดเขาสาริกาเพื่อมาเป็นธุระในการทำพิธีชาปนกิจศพของหลวงพ่อกบผู้เป็นอาจารย์ เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความงุนงงให้กับลูกศิษย์และผู้คน เนื่องจากสมัยก่อน การสื่อสารไม่รวดเร็วเหมือนปัจจุบัน การส่งข่าวไปหากันแต่ละครั้งใช้เวลาหลายวัน บ่งบอกได้ว่า หลวงพ่อโอภาสีก็เป็นพระอภิญญาเหมือนอาจารย์ทุกประการ เพราะสามารถยังรู้ความเป็นไปเป็นมาในโลกนี้ และรับรู้ได้ว่า อาจารย์ละสังขารแล้วได้อย่างน่าอัศจรรย์ที่มาของชื่อหลวงพ่อกบ ชั่วชีวิตของหลวงพ่อกบท่านไม่เคยบอกว่าชื่ออะไรมาจากไหน เป็นลูกเต้าเหล่าใครเกิดเมื่อไหร่ บวชเมื่อไหร่ ใครเป็นพระอุปัชฌาย์ ลูกศิษย์ลูกหาจึงต้องหาชื่อเรียกกันต่างๆนานา เช่นหลวงพ่อใหญ่บ้างหลวงพ่อเฉยๆบ้าง วันหนึ่งฝนตกหนักฟ้าผ่าเสียงดังและลมพายุพัดแรงมากจนกุฏิสั่นคลอนชาวบ้านและลูกศิษย์กลัวกุฏิพัง จึงได้ชวนท่านหนีออกมา ท่านเลยบอกว่า มึงกลัวอะไรกัน เดี๋ยวก็หยุดตกแล้ว พักเดียวฝนหยุดตกจริงๆ และมีเสียงกบร้องดังลั่นทุ่งนา ชาวบ้านและลูกศิษย์ดีใจ พากันไปจับกบมาแกงกิน แต่ไม่เจอสักตัวเดียว หลวงพ่อเลยอาสาไปจับมาให้เอง ปรากฏว่า จับมาเต็มข้อง ส่งให้ลูกศิษย์และชาวบ้านไปทำเป็นเมนูอาหาร และท่านก็กำชับว่า กินไม่หมดให้เอาไปปล่อยอย่าให้เหลือ แต่มีชาวบ้านและลูกศิษย์บางคน แอบเอากบซ่อนไว้ รุ่งเช้ามาดูกลายเป็นใบสะแกและใบไม้อื่นๆอีกมากมาย สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน ต่างขนานนามของท่านว่า หลวงพ่อกบด้วยเหตุนี้ แต่ในบรรดาลูกศิษย์ใกล้ชิดที่ได้รับการสอนธรรมะมักจะเรียกท่านว่าสมเด็จพระบรมครู หมายถึง ครูคนแรกในการสอนวิปัสสนาและกรรมฐาน แต่ภายหลังกลายมาเป็น สมเด็จพระบรมครู หลวงพ่อเขาสาริกา แต่คนทั่วไปมักเรียกท่านว่าหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาจนถึงทุกวันนี้ ปริศนาธรรมทองหนึ่ง บนกุฏิหลังใหม่ ลูกศิษย์นำระฆังทองมาถวายหลวงพ่อกบหลายใบ วันดีคืนดีท่านก็จะลุกขึ้นมาตีระฆังเสียงดังกังวาน และตะโกนว่า ทองหนึ่ง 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 และท่านชอบเขียนเลขหนึ่งหรือเครื่องหมายบวก ตามข้าวของเครื่องใช้จนเปื้อนไปหมด เคยมีลูกศิษย์ถามว่า หลวงพ่อเจ้าคะ หลวงพ่อเจ้าคะ ทองหนึ่งคืออะไรเจ้าคะ ท่านหันมาตอบว่าหนึ่งก็คือหนึ่งไม่มีสอง เปรียบเสมือนทองยังไงก็เป็นทองวันยังค่ำ หมายถึง ธรรมะ หรือคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่หนึ่งในโลก ไม่ว่าการเวลาผ่านไปนานเท่าใด ก็ยังคงเป็นหนึ่งเสมอนั่นเอง คำว่าทองหนึ่ง มีหลายคนแปลความหมายผิดเพี้ยน คิดว่าเป็นคาถาประจำตัวของท่าน จริงๆแล้วเป็นปริศนาธรรมของหลวงพ่อกบ ข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากหลวงพ่อชิ้นอริยธรรมโม วัดปฐมเทศนาอรัญวาสี จังหวัดชัยนาท ศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกบ และศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันของหลวงพ่อโอภาสี ผู้บูชาไฟ เผากิเลสอาสมบางมด ฝั่งธนบุรี ซึ่งมีการเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่ลูกศิษย์สายเดียวกัน